สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ หลินก็จะพาเพื่อนๆมา DIY ชุดเข้าครัวสุดคิ้วนะคือหลิน DIY มาจากชุดเก่าที่ไม่ใช้แล้วจริงๆกำลังจะเอาไปทำเป็นผ้าขี้ริ้วแล้วนะคะ แต่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันยังต้องใช้งานได้แน่ๆเลยก็เลยหยิบจับขึ้นมาพิจารณาแล้วก็ออกมาเป็นชุดเซตนี้ค่ะ และนี่นะคะก็คือลักษณะของชุดก่อนที่หลินจะนำมา DIY นะก็จะเป็นลักษณะชุดเดรสแบบนี้นะคะ จินตนาการไว้แล้วแหละว่าจะย้ายกระเป๋ามาไว้ข้างหน้าหนึ่งกระเป๋า แล้วก็จะนำข้างหลังมาทำเป็นผ้าโพกหัวนะคะ อันนี้คือสิ่งที่คิดไว้แบ่งทำผ้ากันเปื้อนแล้วก็แบ่งทำผ้าโพกหัวนะคะ ลักษณะของชุดก็จะประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนและวิธีทำกันเลยจ้า ขั้นตอนแรกนะคะ หลินก็จะจัดการเลาะกระเป๋าทั้งสองด้านที่อยู่ด้านข้างออกมาค่ะ เลาะออกเสร็จเรียบร้อยก็เก็บกระเป๋าไว้ใช้ต่อนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเลาะมุมนี้ออกนะคะ มุมนี้จะเป็นมุมที่ขาดด้วยนะ คือเราจะเลาะออกเพื่อที่เราจะนำสายทั้งสองมาเชื่อมกันเป็นคอของเอี้ยมค่ะ เลาะเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะ ก็เก็บไว้สำหรับเย็บติดกันเชื่อมติดกันแบบนี้เพื่อเป็นคอของเอี้ยมค่ะ เมื่อเลาะจุดนี้เสร็จขั้นตอนต่อไปเราก็จะเลาะด้านข้างให้ยาวลงมาคือแยกด้านหน้าและด้านหลังออกจากกันไปเลยค่ะ งานเลาะงานลื้อรัวๆไปจ้า นี่ก็คือลักษณะของชุดเดทที่เราจับแยกชิ้นส่วนออกจากกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อที่เราจะนำไป DIY ต่อ เมื่อเลาะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลินก็จะตัดเก็บรายละเอียดส่วนไหนที่ผ้าไม่สวยก็คือตัดออกไปค่อยๆเล็มไปทีละนิดนะคะ และนี่ก็คือส่วนของตัวเอี้ยมเรานะคะ เพื่อนๆพอจะนึกภาพออกหรือยังคะ ก็คือแค่ไปเย็บขอบด้านข้างเท่านั้นเนาะสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีจักรนะคะ จับตามองขั้นตอนนี้ให้ดี และถ้าจะให้ดีที่สุดก็คือเราไปรีดเก็บขอบให้เรียบร้อยแล้วก็จะเย็บง่ายมากกว่านี้ค่ะ อันนี้คือวิธีการพับมุมผ้านะคะ หลินจะเย็บด้วยมือโดยการใช้การเย็บแบบซ่อนได้นะคะ เราจะค่อยๆเย็บไปอย่างใจเย็นนะคะ คือถ้าสำหรับใครที่ไม่มีจักรก็คือสามารถใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์โดยการนำเสื้อผ้าที่เราไม่ใส่แล้วมา DIY และเย็บมือในลักษณะแบบที่หลินทำให้ดูแบบนี้นะคะ การเย็บแบบซ่อนได้ก็คือจะค่อยๆเย็บไปแบบนี้ และอย่างที่หลินบอกจะให้ดีและให้เรียบร้อยก็ให้เรานำผ้าไปรีด รีดก่อนที่เราจะทำการเย็บ ก็จะเกิดความเรียบร้อยและความสวยงามจ้า สำหรับใครที่เย็บมือนะคะ ก็แนะนำว่าให้เย็บสอยซ่อนด้ายแบบนี้ไปทั้งตัวเอี๊ยมเลยนะคะ และนี่นะคะก็คือลักษณะการเย็บเก็บขอบจนทั่วทั้งตัวเอี๊ยมสำหรับใครที่มีจักรก็คือจะเย็บเก็บขอบแบบปรื๊ดเดียวแบบใช้เวลาอย่างรวดเร็ว แต่สำหรับใครที่ใช้ในการเย็บมือก็ค่อยๆเย็บกันไปนะคะ คือเราจะใช้เวลาว่างในการ diy ไง เราไม่ต้องไปซีเรียส ไม่มีจักรก็ทำได้เช่นกันนะคะ เราตัดออกมาจากชุดเราก็จะเป็นแค่มุมข้างเท่านั้นที่เราจะต้องเย็บทั้งสองด้านนะคะ เพราะว่ามุมนี้เป็นบริเวณชายของกระโปรงชายของเดรสก็ไม่ต้องเย็บ เราจะเย็บแค่สองมุมเท่านั้นนะคะ เมื่อเย็บเอี๊ยมเสร็จเรียบร้อยแล้วหลินก็จะไปต่อที่ผ้าโพกหัวเลยนะคะ อันนี้คือลักษณะของชุดเดรสด้านหลังที่เราตัดแยกออกจากกันนะก่อนที่จะไปตัดผ้าโพกหัวหลินจะต้องตัดสายผูกเอี๊ยมตรงบริเวณเอวก่อนนะคะ หลินก็จะตัดไปตามเนื้อผ้าเลยนะคะ อันนี้คืองาน diy จากชุดเก่าเราก็จะไม่ได้สะดวกสบายเท่าการที่เราซื้อผ้ามาตัดเองนะคะ หลินก็จะพับตัดเพื่อที่จะให้ได้สายเอี้ยม มันอาจจะไม่ได้สวยเป๊ะเท่าเทียมกันนั่นนี่นะคะ หลินก็จะค่อยๆตัดไปแบบนี้อย่างใจเย็นและตัดไปตามจินตนาการ พร้อมกับการแก้ไขไปในตัวนะคะ หลินจะไม่ได้บอกขนาดให้เพื่อนๆได้ฟังนะคะ เพราะว่าอันนี้หลินตัดตาม อันนี้คือหลินตัดตามเนื้อผ้าที่หลินมีเหลืออยู่ และนี่ก็คือลักษณะสายเหลือๆที่เราจะนำมาใช้เย็บเป็นสายผูกบริเวณเอวนะคะ มาต่อกันที่ผ้าโพกหัวเลยค่ะ โจทย์เรามีอยู่ว่าผ้าเราเหลือประมาณนี้ มีผ้าแนวนี้เราจะตัดยังไงให้ออกมาเป็นผ้าโพกหัวสามเหลี่ยมนะคะ ผ้าที่เหลือเราก็จะพับหามุมเพื่อให้ได้ขนาดของผ้าสามเหลี่ยม ให้เป็นสามเหลี่ยมที่ดีที่สุดนะคะ ลักษณะของสามเหลี่ยมที่ได้ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะค่อยๆตัดเก็บมุมเก็บรายละเอียดให้เขามีความสามเหลี่ยมที่มีด้านเท่ากันให้มากที่สุด มีความเรียบร้อยมากที่สุดตามเนื้อผ้านะคะ วันนี้การทำผ้าสามเหลี่ยมหลินอาจจะไม่ได้บอกขนาดที่เป๊ะ เพราะว่าในช่วงเวลาที่หลินตัดหลินก็ยังไม่ค่อยแน่ใจเลยว่ามันจะออกมาเป็นผ้าสามเหลี่ยมหรือเปล่า แต่เราก็พยายามมากที่สุดตามเนื้อผ้าของเราเดี๋ยวคลิปหน้า ถ้าใครอยากจะดูการ DIY ผ้าสามเหลี่ยมโพกหัว ช่วยคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ แล้วหลินจะมาพาเพื่อนๆทุกคน DIY ผ้าสามเหลี่ยมค่ะ หลินตั้งใจไว้ว่าจะทำผ้าสามเหลี่ยมโพกหัวให้มัดได้มาถึงบริเวณคางนะคะ ซึ่งผ้าที่มีอยู่มันไม่พอที่จะมัดมาถึงบริเวณคาง หลินก็เลยตัดเศษผ้าเพื่อมาทำปลายหางแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เพื่อมาทำปลายหางเพื่อใช้มัดบริเวณคาง ก็จะออกมาประมาณนี้ เราจะต้องเย็บต่อกันแบบนี้นะคะ เย็บต่อกันแล้วก็เย็บขอบ และนี่นะคะก็คือลักษณะของบริเวณที่หลินนำมาเย็บต่อกันเพื่อไว้ผูกปลายคางแบบนี้นะคะ เพราะว่าผ้าที่มันเหลืออยู่ตอนแรกอ่ะมันจะสุดแค่ตรงนี้เราจะไม่สามารถนำมาผูกแบบนี้ได้หรือนำไปผูกด้านหลังแบบนี้ได้นะคะ เราก็จะต้องนำเศษผ้าที่เหลือมาเย็บต่อกันเพื่อให้เราได้ผ้าโพกหัวที่โพกหัวได้ดีที่สุดนั่นเองค่ะ มันอาจจะไม่ได้เรียบร้อยมากเท่ากันมากอะไรแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็ได้ผ้าโพกหัวใช่ไหมคะ เพราะว่าเรา DIY มาจากเสื้อผ้าชุดเก่าแล้วเราก็ control ผ้าได้ค่อนข้างยากเพราะว่าเนื้อผ้าไม่ได้มีมากมายเพียงพอขนาดนั้นที่จะตัดเป็นสามเหลี่ยมชื่อให้มันเท่ากันอย่างนี้นะคะ แล้วก็แก้ไขตามสถานการณ์ไปสุดท้ายแล้วก็ออกมาเป็นผ้าโพกหัวคิ้วๆแบบนี้นะคะ คือหลินก็จะใช้วิธีการเย็บเก็บริมทั้งหมดทั่วทั้งผืนผ้าสามเหลี่ยมเลยนะคะ ใครที่มีจักรก็จะง่ายมากเหยียบจักรปรื๊ดแป๊บเดียวส่วนใครที่ไม่มีจักรก็ค่อยๆทำไปนะคะมีชุดเก่าที่ไม่ใส่แล้วหรือว่ามีตำหนินั่นนี่ตรงไหนแต่ว่าลายเขายังสวยน่ารักคิ้วๆแบบนี้ก็ไปหยิบจับกันขึ้นมาเลย แล้วก็เราจะมาแปลงโฉมเสื้อเปล่านะคะ มีกระเป๋าด้วย แล้วก็ผมเปลี่ยนมาผูกข้างหน้าก็ได้นะ นี้ใช่ไหม เออ คืออันเนี้ยมันจะเป็นที่หลินเย็บต่อๆกันเพื่อนๆเห็นไหมคะ ก็คือต้องเย็บต่อกันเพราะว่า ถ้าเป็นผ้าผืนนั้นผืนเดียวมันมันจะไม่ไม่มิดคาง